ประวัติและผลงาน นายสุนทร สาระพล เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ เก้า หมู่ สอง ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตรบัณฑิตวิทยาศาสตรศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง จากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการโรงเรียนดูกอึ่งประชาสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ผลงานที่เกิดจากการพัฒนาการเรียนการสอนตามแนวคิดการเรียนรู้ในรูปแบบ GPAS ห้า STEPs มีดังนี้ หนึ่ง รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรสารพล ครูโรงเรียนดูอึ่งประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ปัจจุบันนี้โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ฉะนั้นผมในฐานะครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ ก็มีการนำนวัตกรรมต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ วันนี้นะครับคณะครูโรงเรียนดูกอึ่งประชาสามัคคีของพวกเรานะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เองนะครับ ก็ได้มีการเลือกใช้นวัตกรรมเข้ามาพัฒนาผู้เรียนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของเขาให้มีทักษะกระบวนการคิด เช่นคิดสังเคราะห์คิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ สารสนเทศต่างๆนะครับ แล้วก็ หากิจกรรมที่สามารถพัฒนาทักษะของเขาให้ให้เขาสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองของเขานะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อเขาจบการศึกษาออกไปแล้วนะครับ เด็กๆกลุ่มนี้จะต้องเป็นผู้นำนะครับในการเปลี่ยนแปลงสังคม ฉะนั้นในการจัดเตรียมผู้เรียนของของพวกเรานะครับ คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ ได้มีการใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเด็กๆที่ผ่านการเรียนการสอนในกิจกรรมที่พวกเราได้ออกแบบไปแล้วนะครับ เขาจะเป็นผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะการคิด มีกระบวนการคิดที่เป็นระบบนะครับ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองของเขานะครับ กิจกรรมการเรียนการสอนที่พวกเราได้ออกแบบไปนั้นนะครับ จะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เชิญชมจากวิดีทัศน์ครับ ขอบคุณครับ
GPAS five Steps เป็นโครงสร้างทักษะทางความคิด ห้า ประการ ประกอบด้วย G Gathering การประมวลผลรวบรวมข้อมูลจากการสังเกต พูดคุย จากทั่วสารทิศโดยมีจุดเริ่มต้นจากการสังเกต และขยายขอบเขตการเรียนรู้ โดยการสืบค้นข้อมูลจากทั้งโลกความจริง และโลกเสมือนออนไลน์ไร้พรมแดน P Processing วิเคราะห์และสรุปความรู้โดยการจำแนกข้อมูลเป็นหมวดหมู่ตามเครื่องมือ Thinking Map สร้างแผนผังความคิด เพื่อเสริมสมรรถนะการเชื่อมโยง เพื่อค้นหาและสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ เอ หนึ่ง Applying and Constructing the Knowledge เชื่อมโยงความรู้เข้ากับชีวิตจริง เปลี่ยนนักเรียนเป็นนักปฏิบัติ เปลี่ยนครูผู้สอนเป็นผู้ชี้แนะ เพื่อสร้างความรู้ใหม่และงานสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม ไม่ว่าจะเป็นการสืบค้นข้อมูลเชิงลึก และนวัตกรรมที่ผลักดันอุตสาหกรรม พาณิชย์ และการบริหารจัดการให้ก้าวไปอีกขั้น เอ สอง Applying Communication Skill ปูพื้นฐานอาชีพในฝันด้วยการเสริมพลังการสื่อสารที่สร้างสรรค์ ไม่จำกัดกิจกรรมตามความถนัดของนักเรียน เช่น การแสดง ศิลปะ หนังสั้น การ์ตูน เพื่อดึงศักยภาพความเชี่ยวชาญของแต่ละคนออกมาให้มากที่สุด และเพื่อทำให้ทุกคนได้รู้จักความถนัดของตนเองมากขึ้น S. Self-regulating ไม่หยุดยั้งการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดต้นจนจบ เพื่อเน้นจุดเด่นพัฒนาจุดด้อยจนกลายเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ สามารถสร้างคุณค่าและแสดงจิตอาสาต่อสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้จะกลายเป็นทักษะติดตัวไปในอนาคตเพื่อพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จไม่หยุดยั้ง
อ่ะนะครับวันนี้เรามาต่อกิจกรรมการเรียนรู้นะครับจากชั่วโมงที่ผ่านมาเรื่องของแรงลอยตัวหลังจากชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับการ หาขนาดของแรงลอยตัวแล้ววันนี้เราจะนำความรู้นะครับมาประยุกต์ใช้แล้วก็หาปัจจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับ แรงพยุงของของเหลวที่กระทำต่อวัตถุนะครับทีนี้ เด็กๆนะครับสังเกตภาพที่อยู่ด้านหน้ากระดานนะครับภาพนี้นะครับคือภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพของ เรือบรรทุกสินค้านะครับเรือบรรทุกสินค้าที่เราเห็นอยู่ในหน้ากระดานนะครับที่ครูนำเสนอด้านหน้านะครับนักเรียนคิดว่านะครับนักเรียนคิดว่ามันทำจากวัสดุอะไร น่าจะทำจากวัสดุอะไรครับ
โลหะ
น่าจะเป็นโลหะเช่น เหล็กมีอะไรอีก โลหะตะกั่วเหล็กอะไรพวกนี้เนาะทีนี้คำถามที่สำคัญเลยนะครับนักเรียนคิดว่าไอ้เรือที่บรรทุกสินค้าเนี่ยนะครับเรือที่บรรทุกสินค้ามันมีโอกาสจมน้ำได้ไหม
มี
มันมีโอกาสจมน้ำได้นะครับทีนี้เหตุผลที่มันจมน้ำได้นะครับมีใครให้คำตอบอื่นอีกไหม จมน้ำได้หรือไม่ได้ใครคิดว่าจมน้ำไม่ได้ยกมือขึ้น
ผมบอกก่อนเลย
ทำไมจมน้ำไม่ได้ครับ
เอ่อเรือมันใหญ่ครับ
เรือมันมีขนาดใหญ่มันน่าจะจมน้ำไม่ได้นะครับมีใครให้ คำตอบอื่นอีกไหมครับ ก็ตอนนี้มีสองประเด็นเนาะเพื่อนบางคนบอกว่าจมน้ำได้เพื่อนบางคนบอกว่าจมน้ำไม่ได้เหตุผลที่จมน้ำไม่ได้เพื่อนบอกว่ามันมีขนาดใหญ่มากมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถจมน้ำได้นะครับทีนี้วันนี้เราก็เลยจะนำเข้าสู่กิจกรรมการทดลองนะครับเรื่องการหาปัจจัยที่มีผลต่อการต่อแรงพยุงที่ของเหลวของเหลวของเราในที่นี้ก็คือน้ำนะครับที่พยุงวัตถุสามารถทำให้มันลอยได้นะครับทีนี้เรามาเริ่มกิจกรรมนะครับเรามาเริ่มกิจกรรมกันนะครับโดยวันนี้นะครับครูมีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับมีอะไรบ้างอันนี้คือขวดพลาสติกนะครับครูมีให้ทั้งหมด กลุ่มละสิบขวดนะครับกลุ่มละสิบขวด อุปกรณ์ชิ้นที่สองที่มีให้นะครับเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับมีจำนวน ที่จะให้นักเรียนนะครับกลุ่มละสิบไม้และอย่างที่สามที่จะให้นะครับก็คือเป็นเทปใสนะครับเทปใสมีวัสดุสามอย่างทีนี้ให้เด็กๆทำอะไรให้เด็กๆช่วยกันออกแบบเรือนะครับบรรทุกสินค้าเหมือนกับที่อยู่ในภาพหรือจะออกแบบไหนก็ตามนะครับกติกาคือเราจะมีการแข่งขันท้ายกิจกรรมนะครับเรามีการแข่งขันท้ายกิจกรรมแข่งขันโดยนะครับครูจะเอาเรือที่พวกเราช่วยกันออกแบบนะครับให้พวกเราเขียนแบบลงใน กระดาษนะครับที่ครูมีให้นะครับแล้วก็มีสีให้ช่วยกันร่างแบบออกมาก่อนแล้วจะให้เด็กๆออกมานำเสนอแบบที่พวกเราออกแบบด้านหน้านะครับให้เพื่อนกลุ่มอื่นได้รับฟังรับชมด้วยนะครับว่าเรามีแนวคิดการออกแบบเรือยังไงให้สามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดหลังจากเราออกแบบและนำเสนอแบบเสร็จแล้วนะครับครูก็จะให้พวกเรานะครับลงมือประกอบสร้างเรือนะครับโดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ครูมีให้นะครับ ออกแบบตามความเข้าใจความรู้ ที่เรามีนะครับว่าจะสามารถออกแบบยังไงก็ได้ให้มันรองรับน้ำหนักได้มากที่สุดทีนี้วิธีการทดสอบว่ากลุ่มไหนจะสามารถสร้างเรือที่รองรับน้ำหนักได้มากที่สุดโดยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมการประกอบสร้างเรือแล้วครูจะให้เอาเรือนะครับมาลอยในน้ำนะครับในอุปกรณ์อ่างน้ำที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับหลังจากที่วางเสร็จแล้วนะครับ ครูจะให้หยิบดินน้ำมันนะครับไปวางที่เรือของตัวเองโดยให้สมาชิกในกลุ่มนั้นแหละนะครับเป็นคนหยิบไปวางเองพอหยิบไปวางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการแข่งขันโดยดินน้ำมันนะครับแต่ละก้อนมีน้ำหนักประมาณร้อยกรัมนะครับเด็กๆสามารถหยิบไปวางได้ตาม อะไรล่ะตามตามการประมาณการของตัวเองอะนะครับว่าเรือตัวเองจะได้ จะรับน้ำหนักได้มากเท่าไหร่ทีนี้ถ้ากลุ่มไหนสามารถรับน้ำหนักนะครับเรือของกลุ่มไหนสามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดกลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะก็จะมีรางวัลให้กับพวกเราโอเคนะครับเข้าใจหรือยังตอนนี้นะครับให้มารับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับมารับทีละกลุ่มกลุ่มละสามคนนะครับเอาอุปกรณ์ไปวางที่โต๊ะแล้วก็ช่วยกันออกแบบเรือแล้วก็นำเสนอหน้าชั้นเรียนก่อนให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับโอเคนะครับอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับกลุ่มที่หนึ่ง ลุกเลยครับ หยิบอุปกรณ์ ทำไมต้องมีไม้ข้างล่างครับ ของฐานรับน้ำหนัก อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราช่วยกันออกแบบเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับครูจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนะครับสมาชิกแต่ละคนมานำเสนอแบบเรือที่พวกเราร่วมกันออกแบบเมื่อกี้นะครับให้เพื่อนในชั้นเรียนนะครับได้ช่วยกันอภิปรายนะครับถึงแนวคิดต่างๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนที่มีข้อสงสัยนะครับสอบถามสมาชิกกลุ่มที่ออกมานำเสนอนะครับ
เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนองานเรื่องการออกแบบเรือบรรทุกสินค้า สมาชิกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายอมรเทพเชื้อบุญมี สอง เด็กหญิงกัญจนิษฐ์ห้วยจันทร์ สาม เด็กหญิงธนาภาเมรัตน์ สี่ เด็กชายพิทักษ์โคบำรุง ห้า เด็กชายอภิวิทย์จันดารัตน์ และหก ดิฉันเด็กหญิงวริภาสระบุรี รายละเอียดมีดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกของการประกอบเรือคือการนำไม้มาวางประกอบไว้เข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่สองนำไม้และเทปมาติดเข้าด้วยกัน ขั้นตอนที่สามนำขวดมาวางประกบเข้าด้วยกัน
ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับคือการนำขวดมาพันกับสกอตเทปนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ห้าคือการนำไม้แล้วก็ขวดนะครับที่พันกับสกอตเทปมาประกอบเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็นนำ
อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ เพื่อนคนไหนสงสัยนะครับ ยกมือขึ้นอ่ะโอเคครับ
มีแนวคิดในการออกแบบ ของการทำเรืออย่างไรครับ
เพื่อเพิ่มปริมาตรของเรือให้มีค่ามากขึ้นค่ะ โดยการสร้างเรือให้มีความกว้างขึ้นค่ะ
อ่าโอเค เมื่อกี้เพื่อนถามว่ามีแนวคิดในการออกแบบเรือยังไงนะครับ กลุ่มที่ออกแบบเรือก็นำเสนอว่ามีแนวคิดก็คือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มีปริมาตรเรือมีปริมาตรเพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยใช้วิธีการขยายฐานเรือให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ เพื่อนคนไหนสงสัยอีกไหมลูก อ้าวเชิญลูก
คิดว่าเรือที่ออกแบบสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะ
เรือที่ตัวเองออกแบบสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
ประมาณหนึ่งกิโลกรัมโอเคนะครับสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนำเสนอผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม สี่ ห้า ตามลำดับเดิมนะครับจากที่เราได้นำเสนอแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆได้ประกอบไอตัวเรือของแต่ละกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเข้าสู่กิจกรรมต่อไปคือครูจะให้พวกเรานะครับ แข่งขันเรือที่ออกแบบ มาเลยลูก เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับ มาให้กำลังใจเพื่อนนะครับ มาให้กำลังใจเพื่อน มาเลยลูก มาเลยกลุ่ม กลุ่มของตัวเองมาเลยลูก มากลุ่มอื่นก็มาดูด้วยครับ มาให้กำลังใจเพื่อนนะครับ มาลุ้นช่วยกันนะครับ มาลุ้นช่วยกัน คนที่บันทึกนะครับ บันทึกค่าคะแนนลงในตารางก็บันทึกนะครับ กลุ่มนี้ตัดสินใจนะครับ ที่จะวางลักษณะแบบนี้นะครับ ใครจะเป็นคน ใครที่จะเป็นคนทดสอบน้ำหนัก ขอหนึ่งคนในกลุ่มนี้นะครับ จะเป็นคนหยิบดินน้ำมันวาง ใครดี เอาหนึ่งคน โอเคครับผม พร้อมแล้ว พร้อมทดสอบหรือยัง พร้อมแล้ว เชิญเลยครับ หยิบได้ตามใจ <laughs> ก้อนที่หนึ่งผ่านไป ลุ้นมาก ก้อนที่สองผ่านไป ก้อนที่สามผ่านไป กลุ่มนี้คาดคะเนไว้เท่าไหร่ครับ หนึ่งกิโลกรัม ก้อนที่สี่ผ่านไป มีรางวัลนะครับในการแข่งขันนะครับ ก้อนที่ห้าเข้ามาใกล้ๆก็ได้ลูกขยับเข้ามาลูกมาเออ วางวางแผนช่วยกันกลุ่มนี้นะครับเข้ามา เอาเลยลูก ก้อนที่หกผ่านไป จะพอหรือจะไปต่อ
เดี๋ยวนะเพื่อนครึ่งขวดแล้วนะครึ่งขวดแล้วนะ ครึ่งขวดแล้วนะ
จะพอหรือจะไปต่อ
ครึ่งขวดแล้วนะ
วางแผนครับจะเอายังไง
ครึ่งขวดแล้วนะ
หกแล้ว เจ็ดแล้ว แน่นอนมาก เอาเจ็ดก้อนเจ็ด เจ็ดร้อย วางแล้วห้ามเอาคืนนะถ้าแตะพื้นแล้วห้ามเอาคืนกติกามีแค่นั้นหยิบมาแล้วถ้าแตะแล้วเอาคืนไม่ได้
เอาลงโอกาสจมอยู่ดีประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนตำแหน่งวางนะครับ อ่ะ
ผมเกรงใจก่อน
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยกรัมตัดสินใจ กลุ่มสมาชิกอยู่ไหนวางแผนเลยลูก จะพอหรือจะไปต่อ
เมื่อก่อนเครื่องเครื่องขวดแล้ว เครื่องขวดแล้วนะเครื่องขวดแล้วนะ เครื่องขวดแล้วนะ
มีผลต่อ เรือเป็นอย่างมาก
ตั้งตั้งผิดแล้ว
ถ้าวางแล้วเอาคืนไม่ได้นะลูก จะวางหรือไม่วางถ้าวางจะวางตรงไหน วางแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับโอเคผมให้กลุ่มนี้หน่อยนะครับ ครับเรามาต่อกิจกรรมต่อไปนะครับหลังจากที่เรา ได้ทดสอบนะครับการรับน้ำหนักนะครับบรรทุกน้ำหนักของเรือของแต่ละกลุ่มแล้วแล้วก็ผลออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการสะท้อนผลนะครับหลังจากที่เราได้ออกแบบเรือเมื่อกี้นะครับโดยครู ให้แต่ละกลุ่มออกมาสะท้อนผลถึงจุดเด่นนะครับจุดที่ควรพัฒนานะครับในการออกแบบเรือของตนเองนะครับให้เพื่อนในห้องได้ร่วมกันอภิปรายนะครับว่าการที่เรือของเรานะครับมีทั้งจมมีทั้งลอยน้ำของแต่ละกลุ่มมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งนะครับเชิญครับ
กลุ่มเราไม่จมน้ำค่ะ เนื่องจากเราได้เพิ่มฐานให้กว้างขึ้น ทำให้ปริมาตรของเรือเราเพิ่มขึ้นค่ะ
ก็เลยทำให้เรือ
ลอยค่ะ
ลอยไม่จมน้ำรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับลูก
แปดร้อยกรัมค่ะ
แปดร้อยกรัมเนาะเมื่อกี้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ครับที่ผ่านมานะครับเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับในรูปแบบ GPAS ไฟว์ Step นะครับทีนี้อยากสัมภาษณ์ความรู้สึกนักเรียนที่ผ่านการเรียนรู้ตามกิจกรรมแล้วว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรม นักเรียนเกิดความรู้ความสามารถแล้วก็มีความประทับใจนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงที่ผ่านมายังไงครับ
เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์และเป็นการฝึกฝน ให้มีความรู้ความสามารถในการพูดและการแสดงออกที่ดี และทำให้มีความสุขสนุกสนานในการทำกิจกรรมต่าง ๆ ค่ะ
ขอบใจนักเรียนมากนะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับนักเรียนที่ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบของเรานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะให้เด็กได้กล้าพูดกล้าแสดงออกแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนะครับในการที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ